สวัสดีจ้ามื้อนี้เนาะจ้ามาพบกันที่คูโบต้าบ้านดุงค่ะ มาพบกับเซลแคทเนาะจ้าบ่ได้มาทายโดนเนาะจ้ากะมาทักทายกันใหม่จ้าอากาศก็เริ่มหนาวแล้วเนาะจ้าตอนนี้เนาะจ้าแคทกะมาอยู่หมองโซนหมองกลางๆลานเนาะจ้าจะเป็นรถมือหนึ่งเนาะจ้ามื้อนี้สิพามาแนะนำรุ่น L40 ก่อนก็ได้จ้าเอ้ยเอารุ่นน้อยก่อนดีกว่าไปจ้า จ้ารถของเฮานะจ้ากะสิมีรถรุ่น B รุ่น L นะจ้าแล้วก็รุ่น MU จ้าแล้วก็รุ่น M เนาะจ้า ตอนนี้นะคะ อันนี้จะเป็น B21 จ้าสำหรับเฮ็ดในร่องอ้อยเนาะจ้า จะพอดีพอดีนะจ้าตอนนี้ดาวเริ่มต้นกะสิอยู่ประมาณ 4,000 บาทจ้า พันบาทนะคะท่านลูกค้าท่านใดนะจ๊ะสนใจก็โทรมาหาแคทได้จ้าเบอร์โทร 0610218998 ค่ะ แล้วก็ B24 นะคะจ้ะ <laughs> จ้ะแล้วก็รถรุ่น 32นะจ๊ะตอนนี้กะมีจ้ะจะรถกะสิเขามาเรื่อยๆนะจ๊ะ รถที่แล้วนี่ไง 32 พี่ L32 นะคะ ตอนนี้นะจ๊ะดาวเริ่มต้นที่เก้าจ่ายอยู่10,000 บาทเนาะจ้ะอุปกรณ์ฟรี 3 ชิ้นเลยค่ะ ได้อุปกรณ์ได้ใบมีดผานลอตเตอรี่เนาะจ้ะ ถ้าลูกค้าบ่เอาชิ้นใดกะ แจ้งเซลล์ใดจ้ะค่างวดก็จะน้อยลงจ้ะ L3218 SP นะคะ Special จะเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาจ้ะ L32 C0 ตอนนี้ดาวเริ่มต้นอยู่ 20,000 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็ L50 นะคะ ดาวอยู่ที่ 27,000 บาทค่ะ โปรโมชั่นเดือนนี้นะจ๊ะ กะเป็นโปรดีๆนะจ๊ะ สามารถคอมเมนต์นะคะ สอบถามรายละเอียดได้จ้าแคทก็ฝากเบอร์โทรแคทเนาะเบอร์โทร 0610218998 ค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ้งรถรุ่น MU 49 นะจ๊ะ MU 49 นะคะ ก็จะเป็นรถรุ่นใหญ่ขึ้นมาอีก MU 49 ได้อุปกรณ์ครบทุกอย่างเลยจ้าดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 60,000 บาทเท่านั้นค่ะ สามารถถ้าลูกค้าสนใจเนาะจ้าก็สามารถยื่นบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านจ้าคนซื้อคนค้ำจ้าแล้วก็จะเป็นรูปรถไถเดินตามจะลดโปรโมชั่น 0.5% จ้า เดี๋ยวไปดูรอบคันกันเลยค่ะ หันเบิงรอบคันค่ะลูกค้าท่านใดสนใจก็อย่าลืมโทรมานะจ๊ะแล้วก็ฝากเบอร์ร้านด้วยนะคะ เบอร์โทร 042-274-045 ค่ะ รถเฮากับพึ่งเข้ามาใหม่ๆเนาะจ้ะ รถตอนนี้อยู่ทางร้านเนาะจ้ะก็มีหลายคันจ้ะให้เลือกสามารถมาจับจองได้เนาะจ้ะบ่ว่าจะเป็นรถมือหนึ่งรถมือสองจ้ะมีทุกอย่างที่ลูกค้าต้องการเนาะจ้ะตอบโจทย์ลูกค้าได้ดีพร้อม แล้วก็ถ้าเป็นรถมือสองนะจ๊ะเดี๋ยวให้ไปทายข้างหน้ากันจ้ะ
ลองกันเบิ่งให้มันเบิดก่อนจั่งสิไปมือสอง
เดี๋ยว <laughs> เปลี่ยนไหม <laughs> จ้ะจะลงไปข้างล่างเนาะจ้ะไปเบิงรถว่ารถเฮามีหลายขนาดไหนเนาะจ้ะอันนี้จะเป็นรถ คลีบอ้อยนะคะ จะเป็นรถรุ่น L50S PVT นะคะจะเป็นรถรุ่นปรับฐานล้อเนาะจ้ะ แล้วก็เป็นโค้งกันอ้อยจ้ะสอบถามกันได้มาเลย อันนี้แล้วก็จะเป็นรถบุ้งกีนะคะจะเป็นข้านบนเนาะจ้ะ แล้วแต่ว่าลูกค้าเฮาสิเอาไปใส่งานหยังจ้ะส่วนมากแต่ก็สามารถเฮ็ดได้คือกันเบิดทุกอย่าง อันนี้จะเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมานะคะรุ่น M85 นะคะ จะเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมาเลยตอนนี้ช่วงนึงที่รถรุ่น M62 เฮาขาดตลาดอยู่นะจ๊ะตอนนี้นะคะรถทันลูกค้ายื่นเอกสารอนุมัติแล้วสามารถมาจองกันได้เลยจ้ะ M62 นะคะไม่ต้องรอแล้ว จ้ะบอที่นั่งก็จะแบบสโลว์ไปขายรถแข่งเลย <laughs> เบอร์โทรแคนนะจ๊ะจะเป็นเบอร์โทร 0610218998 ค่ะ รถเท่ากับหัวแต่จะเข้ามาใหม่นะจ๊ะจะเป็นรถรุ่น MU57 นะคะรถที่เขามาแล้วก็จะเป็นรถเกี่ยวจ้ะตอนนี้รถเกี่ยวกะ โปกะโอเคจ้ะ
ดูเรื่องวะดู
รถกับอันนี้รถเขามาสดๆร้อนๆเลยจ้ะ สดๆร้อนๆเพราะว่าตากแดดมา <laughs> ชิวอะ จ้ะรถที่ ติดป้ายนี่ก็คือรถที่ลูกค้าจองแล้วเนาะจ้ะ จองเสร็จแล้วนะคะกสิแบบว่าล่อเลิกล่อย่ามเพิ่นเนาะจ้ะเพิ่นกสิล่อรับรถเนาะ อันนี้รถเขามาใหม่จ้ะหัวแต่เขามาเมื่อกี้เองจะเป็นรถรุ่น MU57 จ้ะ แล้วก็ MU57 ทั้งสองคันเลยค่ะแล้วก็จะเป็นรถ DC70G พาจ้ะเป็นค่าบินเป็นรถอุ้มแล้วก็เป็น ตู้แอร์นะคะจ้ะ เป็นตู้แอร์นะคะ ราคาก็ โอเคจ้ะพอดีพอดีจ้ะ มีคอมเมนต์ป่ะจ้ะ ไม่มีคอมเมนต์เลยจ้าทันจังใดกับบ่มีคอมเมนต์ก็โทรมาหาแคทได้จ้าเบอร์โทร 0610218998 ค่ะเซลแคทคูโบต้าบ้านดุงเนาะจ้า อันนี้รถนั่นเบิ่งรถมือสองก่อนเลยจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นรถที่ เพิ่นมาจำไว้แล้วเนาะจ้ะก็รออันนี้ก็คือเช็คเรียบร้อยแล้วจ้ะ220 จุดก็รอเลิกรอย่ามเพิ่นจ้ะว่าอนุมัติแล้วแล้วก็สิเอาไปเฮ็ดข้างล่างคือที่คลิปที่แคทพาเบิงทุกๆรอบนะจ้ะ เดี๋ยวเฮาขึ้นไปเบิงข้างเทิงมาจ้ะ อันนี้รถเพิ่นกะกำลังสีพากันเอาลงนะจ้ะ รถก็สิเป็นประมาณนี้จ้ะ เพิ่งมาใหม่นะคะ เครื่องอัดฟางของเฮากับมีนะจ้ะแต่กะรอแน่จ้ะเพราะว่าช่วงนี้กะขาดตลาดแล้วก็ลูกค้ากะกำลังพากัน จับจองกันกำลังแบบช่วงที่กำลังเกี่ยวข้าวเฮาก็ต้องหาไว้เนาะจ้ะ คูโบต้าบ้านดุงเฮานี่จะอยู่อำเภอบ้านดุงนะจ๊ะจังหวัดอุดรธานี ปักหมุดมาได้เลยค่ะ มีค่าน้ำมันกลับบ้านให้พร้อม โปรโมชั่นดีๆของคูโบต้าบ้านดุงเฮา
มีคลิปบ่คลิปไลฟ์ไหม
ที่ช่วงหนึ่งลูกค้าหารถคีบอ้อยเนาะจ้ะตอนนี้ก็คือ สามารถ เอาไปมาติดได้เลยจ้ะลูกค้าสนใจจังซี่ ก็รอผลอนุมัติแล้วก็เราก็ส่งเลยนะคะ ตอนนี้มีอยู่หาขั้นจ้ะ ช่วงหนึ่งที่พี่เซลทุกแต่ละพวกเซลเกมเซลลักอย่างจ้ะที่เพิ่น มาทายนะจ้ะมุมนี้ก็คือรถเกี่ยวนี่ไปเบิดแล้วได้จ้ะ นี่ตอนนี้เหลืออยู่คันเดียวเดี๋ยวเข้ามาใหม่นะคะ จ้ะ รถเพิ่นกะเอาพากันไปส่งแล้ว
คูโบต้าบ้านดุงมีการปรับเปลี่ยนชั่วโมง รถไถมือสองหรือเปล่าครับ
อ๋อบ่มีจ้ะเอาแบบอันนี้ก็คือเฮาสิเอาตามจริงเลยจ้ะแมน ไม่มีการปรับเข็มไม้ให้กันจ้ะเพราะว่าทันที่แค่ถามช่างเพิ่นบอกว่าถ้าเป็นรถนี้มันต้อง มีอย่างเนี่ยจ้ะแต่ว่าของเฮาน่ะชั่วโมง 2,000 กว่าจังสิก็มีได้จ้ะ นี่รถเข้ามาใหม่นะคะเพิ่นสิมาจอดแล้ว จ้ะเดี๋ยวแคทพาไปเบิง รถมือสองนะจ้ะ รถมือสองด้านหน้า ชั่วโมงเท่านี้สิแบบว่าเอาตามความจริงเลยจ้ะก็คือให้มาเบิงรถสภาพพร้อม กับเบิ่งกันได้ไหมจ้ะว่าแบบผ่านมันแลนอยู่ 2,000 ชั่วโมงสมมติว่าแลนอยู่ 2,000 แต่เขาไปปรับจังซี้ มันก็สิเป็นแบบ บ่ตรงกับภาพหน้าปกนะ <laughs> จ้าอันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศหน้าร้านเนาะจ้าที่พี่เพิ่นพากัน ถ่ายมาตลอดเนาะจ้าก็สิเป็นมุมหน้าร้านของเฮา ตอนนี้โปรโมชั่นดีเนาะจ้า รุ่น L32 รับรถอยู่ 10,000 บาท ถ้าเป็นรถรุ่น 40 รับรถอยู่ 20,000 บาท ส่วน L50 รับรถอยู่ 27,000 บาทจ้า โปรโมชั่นดีนะคะ ฟรีอุปกรณ์ 3 อย่างได้จ้ะได้จ้ะได้ตัวรถ L40 นะคะ ด้านนี้เลี่ยงกันเบิดเลยจ้ะอยู่ข้างล่างกับมีเนาะจ้ะ L4018 นะคะ ดาวเริ่มต้นอยู่ 25,000 บาทค่ะ เริ่มต้นแล้วแต่ชั่วโมง ปีทำงานของรถเนาะจ้ะ อันนี้จะเป็นรถสภาพเดิมๆอยู่นะคะ
ส่วนหน้าร้านจะเป็นรถมือสอง
จ้ะโซนหน้าร้านจะเป็นรถมือสองจ้ะ L40 L47 จ้ะที่พากันตามหาอยู่กะ มีหลายคันนะจ๊ะให้เฮาสามารถเลือกได้ แล้วก็จะมีรถรุ่น L50 ค่ะ อันนี้จะเป็นรถหน้าร้านนะจ๊ะอยู่หลังร้านเท่ากับมีคือกัน มีคอมเมนต์อีกบ่จ๊ะ ยังไม่มีนะคะจ้ะอันนี้ก็สิเป็นรถสภาพเดิมๆอยู่นะจ๊ะ ท่านจังไหนนะจ๊ะท่านลูกค้าสนใจ แค่กสิฝากเบอร์โทรไว้อีกนะจ๊ะเบอร์โทร 0610218998 ค่ะ เซลแคทคูโบต้าบ้านดุง คลิปนี้จ้ะเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าเนาะจ้ะเดี๋ยวจังใดก็ฝากติดตามช่อง YouTube นะจ๊ะทางร้านเนาะจ้ะ คูโบต้าบ้านดุง แล้วก็คูโบต้ามือสองเนาะจ้ะคูโบต้าบ้านดุงมือสองจ้ะแล้วก็เฟซแคทนะจ๊ะจะเป็นเซลแคทคูโบต้าบ้านดุง แล้วก็เบอร์โทรแคทนะคะ เบอร์โทร 0610218998 ค่ะ เดี๋ยวจังใดกะโทรมาหากันได้เนาะจ้ะสอบถามรายละเอียดกันก่อนก็ได้เนาะจ้ะ เดี๋ยวจบในคลิปนี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าเนาะจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย